ไป
ไฟ
พวกที่เป็นไข้ เราไปหน้าร้อนไม่ได้ ไปฝนไม่ได้
แล้วเปลือกเนี่ยทุบทุบถ้าเราไปนั่งทุบทุบทุบเอาเปลือกมันจะเอาไปเบื่อปลา
อืม อืม
พองหมดพองหมดเลยเนี่ยขาเนี่ย
อืม
เราพอง
เราพอง อย่างเราก็ใส่ครกใส่อะไรเอาลูกมันคล้ายลูก
โอ้
อ่าครับ
มะเขือ
ครับ
เอามาตำปกปกปกเคยไปตำกับพี่ชาย
มันร้อน
ตำกับอ่างหิน เบื่อปลามันก็ตายบริเวณที่
โอ้โหมันร้อนขนาดนั้นนะ
วังเล็กๆนั่นแหละ แล้วทีนี้มันก็เด็นใส่หน้าเนี่ยพองเลย
มันร้อน เออ
มันดูเหมือนไม่ร้อนนะจับดูนะ
ไปเข้ายาสามรากใช้ฝนพญาไฟ มันร้อนยาสามราก
ยาสามรากมันมีโลดทนงแล้วก็อะไรนะปลาไหลเผือกเนี่ย
ปลาไหลเผือก พญาไฟ
มีพระมาหาผมครั้งหนึ่ง
อ่า
นานแล้ว10 กว่าปีแล้ว
นี่
ท่านบอกว่ามาหาพญาไฟ แต่ผมไม่รู้ว่าพญาไฟเป็นตัวนี้บ้านผมเรียก ไม้ยางเพลิง
อ๋อภาษาต่างกันครับ
แล้วมันก็ลงไฟเหมือนกันนะไฟกับเพลิงมันตัวเดียวกัน
เออเออใช่แต่มันใช่เพราะว่าไม้สีดำอีสานก็สีดำแต่ภาษาต่างกันครับ
อืม ตรงไหนนะเนาะ
แล้วทีนี้ผมไปเรียนที่พิโลก
ต่างกันที่ภาษา
เพลิงกับไฟก็เหมือนกัน
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็คุยกันที่ชมรม
อืม อืม
ที่โลกเนาะที่วัดทองหลางเขาว่านพญาไฟว่านพญาไฟเอ๊ะมันมีสองอย่างนะ
นี่พญาล้างไตครับ พญาล้างไตไปปลูก
ว่านก็คือว่านพญาไฟคือพญาไฟ
หนูเหมือนเคยเห็นตามข้างถนนนะเนี่ย
กรอบหยัก
เดี๋ยวหนูไปหาก่อน
ทีนี้อาจารย์ก็บอกว่า
พญาล้างไต
มันเป็น
เอามาให้ดูหน่อย
ตาม
ข่อยดำเนาะ
เด้อ
คอยดำต้นเล็กสีดำ
ผม
ดำกว่านี้อ่ะ
ดอกสีขาวต้นเล็ก
ข่อยดำใบเล็กกว่านี้
แต่มันไม่ใหญ่ขนาดมันสูงแค่นี้
บางคนก็ว่า
ตามีไหมอะไฟ
เป็นเขา
ผมกลัวเขาฟันทิ้งหมดอาจารย์ผม
ดำ
อืม
เลยอนุรักษ์
ไฟดำอะนะ
อันตัวเนี้ย
กล่องยาตู้ยาครับ
กลัวเขาจะหาวันข้างหน้าไม่มี
ตาเหยียบขาหนูเหยียบขา
นี่ส่วนมากถกเถียงกันครับ
ตาจะเหยียบตรงไหนล่ะตรงที่นอนแบบ
หนุมานสขานกายใบเล็ก
ตั้งที่นอนนู่นเลยเพราะว่ามัน
ตามมา
แหลมยาว
ที่นอนมันจะมีที่
อันนี้มันหนุมานประสานกระดูก
เอาออกได้ใช่ไหมตา
ครับคล้ายคลึงกันเวลาสั่งซื้อสมุนไพรพวกที่ไปหาไม่รู้ไม่เข้าใจก็เอามาปนเปกันหมดเลยครับต่างกันครับผม ใบแหลม ครับใบใหญ่กับใบเล็กเห็นไหมครับต่างกันคล้ายคลึงกัน ถ้าเราเป็นหมอที่เก่งที่ดีเราต้องดูสมุนไพรเรารู้จักสมุนไพรคล้ายคลึงกันครับเห็นไหม
ถอดกางเกง
นี่บางคนก็ว่าหนุมานประสานกายออกมาขายผมพันนี้ครับผม
ขายาวออกไหม
ครับถกเถียงกันอยู่อันนี้ก็เป็นพญาล้างไต อันนี้เป็น มะกา ครับ นี่สบู่เลือด ยางแดงครับตัวนี้
ไม่ขี้เกียจแล้วอ่านหนังสือนี่มัน
ครับ